โอเคนะครับ หัวข้อถัดไปครับ การตรวจสอบเครื่องมือระหว่างการใช้งาน ที่เราเรียกว่า measurement intermediate check นะฮะหรือ intermediate check นะครับ ซึ่งมันจะเป็นข้อกำหนดของ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ข้อที่ หกจุดสี่จุดสิบ นะครับ การตรวจสอบเครื่องมือระหว่างการใช้งาน มันแตกต่างกับการทวนสอบนะที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ มันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับนะการทวนสอบก็อย่างที่อาจารย์อธิบายไปนะทวนสอบหลังการสอบเทียบ ทวนสอบก่อนการใช้งานประจำวันนะครับ หรือการทำบันทึกการบำรุงรักษาเครื่องมือนะครับนะทีนี้ถ้าเรามองถึงการ ทวนสอบ ก่อนการใช้งานประจำวันนะครับ เราจะทวนสอบเฉพาะบางจุดบางแรงเท่านั้นนะครับนะอย่างตัวเครื่องชั่งนะอย่างตัวเครื่องชั่งนะครับ ที่มันมีแรงสามารถที่จะชั่งได้ตั้งแต่ศูนย์จนถึงห้าร้อยกรัมนะครับ แต่เรามีการทวนสอบแค่หนึ่งร้อยกรัมเท่านั้นนะครับนะเพื่อที่จะเป็นการทวนสอบความแม่นยำของเครื่องชั่งเบื้องต้นนะครับ นะแต่ถ้าเป็นการตรวจสอบระหว่างการใช้งานนะครับ อาจารย์ขอใช้เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ Intermediate check นะมันนะฮะมันจะเป็นการ ตรวจสอบเครื่องมือที่มากกว่าการตรวจสอบนะมากแรงกว่านะครับนะมาดูความหมายกันนะครับ นะการตรวจสอบเครื่องมือระหว่างการใช้งานนะครับ Intermediate check ในข้อที่ หกจุดสี่จุดสิบ นะครับ เพื่อประเมินความแม่นยำของเครื่องมือนะครับอ่าทีนี้ ถ้าถ้าพูดถึงความแม่นยำเนาะมันก็คือนะมันเราต้องมีตัว reference ตัว master ที่ใช้ในการในการตรวจสอบของเรานะครับ เพื่อประเมินความแม่นยำของเครื่องมือระหว่างถึงกำหนดสอบเทียบครั้งต่อไป ว่ายังให้ผลการวัดที่มีความถูกต้องและแม่นยำหรือไม่ นะดังนั้น Intermediate check ก็คือนะฮะ การตรวจสอบเครื่องมือหรือการทวนสอบเครื่องมือนะครับ ในช่วง period ของการสอบเทียบนะครับนะอ่ะคุณดูภาพล่างนะครับ ดูภาพล่าง ในแผนการสอบเทียบนะครับ calibration interval สิบสอง เดือนนะครับนะสิบสอง เดือนนี้คุณมั่นใจได้ไงว่าเครื่องมือของคุณยังให้ผลการวัดที่มีความถูกต้องหรือหรือมีความแม่นยำนะครับนะไอการตรวจสอบก่อนการใช้งานประจำวันมันไม่สามารถที่จะยืนยันได้ทั้งหมดนะครับ เนื่องจากว่าเราตรวจสอบแค่แรงเดียวถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นการทำ intermediate check นะฮะคุณจะต้องมีการตรวจสอบให้ครอบคลุมช่วงของการใช้งาน หรือแรงของการใช้งานนะครับ อย่างน้อย สาม จุด หัวกลางท้ายนะหัวกลางท้ายนะครับนะดังนั้นถ้านึกถึงเครื่องชั่งที่มันมีช่วงการใช้งาน ห้าร้อย กรัมนะครับ ถ้าหัวกลางท้ายคุณอ่ะก็คุณก็อาจจะเช็ค หนึ่งร้อย สามร้อย ห้าร้อย นะฮะดังนั้นคุณต้องมีตุ้มน้ำหนักที่เป็นตัว reference ตัว master ที่ น้ำหนัก สามร้อย และน้ำหนัก ห้าร้อย กรัมด้วยนะครับ แต่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องตรวจทุกวันนะ นะ การทำ intermediate check นะฮะการทำ intermediate check เนี่ยเราจะกำหนดความถี่นะก็อย่างน้อยก็ ความถี่ครับอย่างน้อยก็ หนึ่ง ครั้งต่อเดือนนะครับ หรือ สอง ครั้งต่อเดือน หรือ สาม ครั้งต่อเดือนนะครับ โทษทีอย่างน้อย หนึ่งครั้งต่อเดือนหรือ สอง เดือนครั้งหรือ สาม เดือนครั้งนะครับ แต่โดยโดยทั่วไปนะฮะที่นิยมก็ อาจจะมีการ intermediate check ทุก ๆ สาม เดือนนะสามเดือนหรือ หก เดือนนะครับนะดังนั้นในรอบของ interval สิบสอง เดือนนะฮะคุณอาจจะแบ่งเป็นเดือนที่ สาม เดือนที่หก นะเดือนที่เก้านะครับเดือนที่ สาม เดือนที่ หก เดือนที่เก้านะและก็เดือนที่ สิบสองนะครับนะแบ่งนะบางที่ก็ สาม เดือนครั้ง บางที่ก็ หก เดือนครั้งนะครับ แต่ต้องครอบคลุมช่วงของการใช้งานนะครับ แต่ต้องครอบคลุมช่วงของการใช้งานนะครับ นะโอเค ในข้อที่ หก สี่สิบ นะครับ พูดเอาไว้ว่านะในกรณีที่จำเป็นจำเป็นคือนะ นะในกรณีที่จำเป็นเนาะจำเป็นก็คือเป็นเครื่องมือหลักนะครับ ที่เราใช้ในการ ตรวจสอบที่เราใช้ในการทดสอบ และสามารถที่จะมีตัว reference มาทำการตรวจสอบได้นะครับ นะกรณีที่จำเป็นต้องตรวจสอบเครื่องมือระหว่างการใช้งาน Intermediate check เพื่อให้มั่นใจในการใช้งานของเครื่องมือ การตรวจสอบเหล่านี้ต้องดำเนินการตามขั้นตอนการดำเนินงานที่กำหนดนะครับ ก็คือคุณจะต้องมีการเขียน procedure นะฮะระเบียบปฏิบัติว่า ในส่วนของการทำ intermediate check นะครับ คุณทำอย่างไรนะระบุถึง method วิธีในการทำด้วยนะครับ เช่น ถ้าเป็นเครื่องชั่งคุณตรวจสอบยังไง ถ้าเป็นเวอร์เนียคุณตรวจสอบยังไง ถ้าเป็นเครื่องทดสอบต่างๆ คุณตรวจสอบยังไงนะฮะดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องจัดทำนะครับนะและก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีนะครับหนึ่งและคุณต้องมี procedure ที่ระบุวิธีการดำเนินการวิธีการทำนะครับว่าในแต่ละเครื่องมือเนี่ยคุณมีการทำยังไงสองกำหนดเกณฑ์การยอมรับนะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้ค่า เอ็ม พี อี นะครับเกณฑ์การยอมรับของเครื่องมือเป็น criteria นะในการ judgment นะครับสามนะฮะกำหนดความถี่ในการตรวจเช็คนะครับ ก็อย่างที่บอกส่วนใหญ่ก็จะเป็น สาม เดือนบ้าง หก เดือนบ้างนะครับนะ สี่ครับนะฮะ จัดทำ Intermediate check plan นะเป็นแผนปีนะครับเป็นแผนปี นะก็เป็นการระบุครับว่าในแต่ละเครื่องมือนะครับนะเครื่องมือแต่ละตัวเนาะเราจะมีการนะทำ Intermediate check เนี่ยทุกๆกี่เดือนนะครับทำเป็นแผนปีไปเลย และข้อที่ห้าครับสำคัญเลยฮะคุณต้องมีบันทึก record นะผลในการทำด้วยครับผลในการทำนะว่าในแต่ละเครื่องมือเนี่ยผลเป็นยังไง และสุดท้ายคุณต้องนำ result ที่ได้ครับมาทำการประเมินผล ประเมินผลแล้วฮะประเมินผลเทียบกับเกณฑ์การยอมรับนั่นเองนะครับ ประเมินผลเทียบกับเกณฑ์การยอมรับนะครับว่า นะ intermediate check ของเรานะครับ มันผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์ ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ทำยังไงต่อนะครับ ก็ต้องคิดต่อแล้วนะครับ นะโอเคนะครับนี่คือเรื่องของ equipment intermediate check การตรวจสอบเครื่องมือระหว่างการใช้งาน นะระหว่าง interval สอบเทียบของเรานะบางเครื่องมืออาจจะ หนึ่ง ปี บางเครื่องมือคุณอาจจะวางไว้ สอง ปีหรือ สาม ปี ดังนั้นคุณจะต้องกำหนดความถี่ในการ ตรวจสอบเครื่องมือของคุณนะครับนะว่าเครื่องมือของคุณยังให้ผลการวัดให้ผลการทดสอบที่มีความแม่นยำแต่การตรวจสอบนี้คุณต้องมีตัว reference ตัว master ที่ใช้ในการเทียบเคียงนะครับ โอเคนะครับมาดูตัวอย่างกันนะฮะมาดูตัวอย่างกันว่าในส่วนของการตรวจสอบเครื่องมือระหว่างการใช้งานนะครับ ที่อาจารย์บอกว่าเราจะต้องกำหนดความถี่ให้ ครบตาม interval ของเรานะฮะสามเดือนหกเดือนเก้าเดือนนะหรืออาจจะเดือนละครั้งก็ได้นะครับนะอาจารย์ยกตัวอย่างในส่วนของตัวเครื่องชั่งนะเครื่องชั่งนะล้อมาจากการตรวจสอบเครื่องมือประจำวันเมื่อกี้นะครับ นะฮะเมื่อกี้นะครับเรามีการตรวจสอบเครื่องมือประจำวันเนาะเมื่อกี้เนาะเรามีการตรวจสอบหลังจากการสอบเทียบตรวจสอบหลังการสอบเทียบเนาะเทียบ เอ็ม ที วี นะครับ สองมีการตรวจสอบเครื่องมือก่อนการใช้งานประจำวันนะถ้าเป็นตัว Master Cal ถ้าเป็นตัวถ้าเป็นในในส่วนของเครื่องมือวัดนะครับ ก็จะเป็น สอง หนึ่ง ถ้าเป็นในส่วนของเครื่องมือ test นะผู้ทดสอบต่างๆที่ใช้ตัว ซี อาร์ เอ็ม นะครับ อาร์ เอ็ม ก็เป็น สอง สอง นะครับ นะดังนั้นนะครับถ้าคุณสามารถที่จะเลือกใช้ถ้าคุณสามารถที่จะตรวจสอบก่อนการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็น สองจุดหนึ่ง หรือ สองจุดสอง นะครับ คุณก็สามารถที่จะนะ มาเพิ่มในส่วนของข้อที่ สาม ได้ มาทำในส่วนของ Intermediate check ได้นะครับนะก็ สาม หนึ่ง ก็จะเป็นฮะ การตรวจสอบเครื่องมือโดยการใช้ตัว measurement standard นะครับนะซึ่งมันก็ล้อมาจากข้อที่ สองจุดหนึ่ง นั่นเองครับ สองจุดหนึ่ง แค่ย่านเดียวแรงเดียวนะครับ แต่ สาม หนึ่ง ก็นะฮะ ครอบคลุมตลอดย่านการใช้งานนะเหมือนกัน สาม สอง เหมือนกันโดย อาร์ เอ็ม หรือ ซี อาร์ เอ็ม นะครับนะถ้าเป็นก่อนการใช้งานประจำวันก็อาจจะแค่ย่านเดียวแรงเดียวนะแต่ถ้าเป็น นะ Intermediate check ก็ครอบคลุมย่านการใช้งานของเครื่องมือนะครับ อ่ะนะดังนั้น ถ้าทำสอง หนึ่งกับสอง สองได้ สาม หนึ่งกับสาม สองก็ทำได้นะครับนะซึ่งก็จะตอบโจทย์ข้อที่ หกจุดสี่จุดสิบ ด้วยนะครับตามเงื่อนไขของ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะครับ โอเคมาดูตัวอย่างกันนะครับอ่า ตัวอย่างนะฮะก็ล้อมาจากการทวนสอบเครื่องมือประจำวันเมื่อกี้นะเมื่อกี้เราทวนสอบแค่นะฮะทวนสอบแค่หนึ่งย่านเท่านั้นแค่หนึ่งร้อยใช่ไหมฮะย่านหนึ่งร้อยเนาะหนึ่งร้อยกรัม แต่การทำ Intermediate check เราจะต้องนะฮะ ตรวจสอบให้มันครอบคลุมย่านการใช้งานนะครับย่านการใช้งานนะครับ สมมติเครื่องชั่งนะฮะ ย่านการใช้งานของเครื่องชั่งที่เราใช้จริงเนี่ยตั้งแต่ศูนย์จนถึงห้าร้อยนะครับศูนย์ ห้าร้อยนะการทำ Intermediate check คุณจะต้องตรวจสอบให้ครอบคลุมย่านการใช้งานอย่างน้อยหัวนะครับกลาง ท้ายหัวกลางท้ายนะครับก็ แต่เดิมเนี่ยเราตรวจสอบแค่ร้อยกรัมนะครับก็อาจจะเพิ่มเป็น สามร้อยนะครับสามร้อยกรัม กลางก็เป็นสามร้อย นะครับ ส่วนท้าย N นะครับก็ห้าร้อยกรัม ส่วนความถี่นะครับความถี่จำนวนซ้ำนะครับ การวัดซ้ำนะนะครับอาจจะวัดซ้ำนะครับจุดละ สี่ซ้ำหรือห้าซ้ำก็ได้นะครับอย่างเช่น ที่หนึ่งร้อยกรัมก็วัดซ้ำ ห้าครั้ง ก็วัดซ้ำห้าครั้งนะครับแล้วก็คำนวณค่าเฉลี่ยเนาะคำนวณค่าเฉลี่ยเอาไปพลอต เป็นกราฟ control chart ก็ได้นะครับโดยใช้ค่า เอ็ม พี อี เป็น min และ max ของเกณฑ์การยอมรับนะครับตีกราฟ control chart ไปเลยทำกราฟ control chart นะครับเอาค่าที่ได้ไป ซึ่งอาจจะมีสามรูปสาม control chart หนึ่งร้อย สามร้อยแล้วก็ห้าร้อยนะครับ โอเคนะฮะดังนั้น สรุปนะฮะการทำ Intermediate check ต้องให้มัน cover ช่วงการใช้งานจริงของเครื่องมือนะอย่างน้อย นะสามช่วงครับหัวกลางท้ายส่วนบันทึกผลนะครับบันทึกผลนะฮะบันทึกผลการทำ Intermediate check คุณสามารถที่จะใช้นะครับ ในส่วนของแบบฟอร์ม การตรวจสอบเครื่องมือหลังการสอบเทียบได้เนาะไอ้บันทึกการตรวจสอบเครื่องมือหลังการสอบเทียบตัวนั้นนะฮะในสไลด์ที่ยี่สิบหกนะครับนะคุณสามารถใช้แบบฟอร์มตัวนี้นะครับนะ อ้างอิงเป็นบันทึกการตรวจสอบเครื่องมือระหว่างการใช้งานได้นะครับนะหรือ อาจจะ เปลี่ยนหัวนะก็เป็น ใช้เป็นสองชื่อเลยนะบันทึกการตรวจสอบเครื่องมือกับ slash การทำ intermediate check ก็ได้นะครับนะหรือจะแยกแบบฟอร์มออกมาต่างหากก็ได้นะครับเพราะว่าการทำ intermediate check เนี่ยเราก็ทำทั้งหมดสามช่วงนะครับก็ใช้บันทึกของการตรวจสอบเครื่องมือวัดหลังสอบเทียบ reference ได้นะครับ อ่ะโอเคครับทีนี้ก็นะครับเวิร์กช็อปที่สามนะให้ทุกท่านนะครับกำหนดจุดที่จะทำ Intermediate check นะฮะและกำหนดความถี่นะของเครื่องมือที่คุณ มีการทำในเวิร์กช็อปที่แล้วนะเครื่องมือที่คุณมีการทวนสอบก่อนการใช้งานประจำวันนะครับอย่างตัวอย่างนะของการทวนสอบก่อนการใช้งานประจำวันนะครับของอาจารย์ก็เป็น balance เนาะ balance ที่หนึ่งร้อยนะครับกลับดูอีกรอบ นี่ balance นะครับ ที่หนึ่งร้อยกรัมวัด ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับโดยการใช้ตุ้มน้ำหนัก ครับ เกณฑ์การยอมรับก็อ้างอิง เอ็ม พี อี นะบันทึกผลก็พอดเป็นกราฟนะครับดังนั้นถ้าเป็นการทำ Intermediate check อ่าคุณก็ต้องเพิ่มนะครับว่าคุณจะเพิ่มในการจุดในการตรวจนะอีกกี่จุดนะครับนะก็ถ้าเป็นตัวอย่างของอาจารย์นะครับอาจารย์ก็จะเพิ่มนะช่วงของการใช้งานจริงมันสูงถึงห้าร้อย อาจารย์ก็จะเพิ่มจากนะมีการวัดสามจุดนะร้อยร้อยกรัม สามร้อยกรัมห้าร้อยกรัมโดยการวัดซ้ำสามจุดต่อครั้งนะครับนะ สามเอ่อมีการวัดซ้ำสามซ้ำต่อจุดนะครับโทษทีครับนะอาจจะสามซ้ำหรือห้าซ้ำก็ได้นะครับนะโดยการใช้ตัวมาตรฐานนะ measurement standard มาตรฐานการวัดนะครับตุ้มน้ำหนักที่หนึ่งร้อย สามร้อยและห้าร้อยนะครับเกณฑ์การยอมรับก็ reference เอ็ม พี อี นะบันทึกผลลงในบันทึกการตรวจสอบเครื่องมือนะครับหรืออาจจะมาเอาพอดกราฟหรือจะทำมาเป็นการพอดกราฟก็ได้นะครับ นะแต่บันทึกผล ในแบบฟอร์มจะดูง่ายกว่าเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเราไม่ได้ทำถี่เหมือนการตรวจสอบประจำวันเนาะตรวจสอบประจำวันเนี่ยคุณอาจจะต้องพอดกราฟทุกวันแต่อันนี้คุณทำแค่นะ สามเดือนครั้งนะครับสามเดือนครั้งนะครับ นะ โอเค เพิ่มอีกนิดนึงฮะความถี่นะครับความถี่อาจารย์ ลืมหาถ่ายไปข้อหนึ่งนะครับ เพิ่มอีกนิดนึงเนาะเอาตรงไหนดี อ่าตรงนี้กันนะฮะความถี่ ความถี่นะฮะ ทุกทุก หนึ่งเดือนนะครับ สมมติว่าเครื่องชั่งตัวนี้ครับใช้งานค่อนข้างบ่อยนะเอาก็เป็นว่าทุกๆหนึ่งเดือนนะครับหรืออาจจะสามเดือนนะครับเอาตามสะดวกเนาะ หนึ่งเดือนหรือสามเดือนนะครับนะถ้ามันใช้บ่อยมากใช้ทุกวันก็อาจจะ ทำการ intermediate check ทุกๆเดือนนะครับแต่ถ้าไม่ได้ใช้ทุกวันก็อาจจะสามเดือนครั้งก็ได้นะครับนะเพิ่มในส่วนของความถี่เข้าด้วยนะ อ่ะโอเคนะครับก็ให้ทุกท่านจัดทำเวิร์กช็อปที่สามนะครับสิบนาที นะครับเพื่อเป็นนะครับตัวอย่างในการทำ Intermediate check measurement Intermediate check นะตามข้อที่ หกจุดสี่จุดสิบ นะครับโอเคหลังจากจบข้อนี้แล้วนะครับก็อาจจะมีการตอบคำถามอีกสักครู่นะครับมีคำถามไหลมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ต่อด้วยเรื่องของการสอบกลับได้ทางมาตรวิทยานะครับ โอเคครับผมสิบนาทีลุยเลยครับ